สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับงดต่อใบขับขี่ไม่มีกำหนด ยี่สิบเก้า จังหวัดค่ะ หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่คลี่คลาย ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ยังไม่มีแนวโน้มยอดผู้ป่วยลดลง สถานที่หลายแห่งก็ยังคงต้องปิดทำการไปก่อน เพื่อไม่ให้คนมารวมตัวกันจำนวนมาก จนกลายเป็นอีกคลัสเตอร์ของการระบาด หนึ่งในนั้นก็คือการรวมตัวไปทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งค่ะโดยกรมขนส่งทางบกนะคะ จึงต้องกำหนดมาตรการและการบริการประชาชนให้สอดคล้องกับข้อกำหนดดังนี้ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านมากเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ ล่าสุดนะคะ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่า หลังจากมีการประกาศเพิ่มพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า จังหวัดดังนั้นทางกรมการขนส่งทางบกจึงต้องกำหนดมาตรการ และการบริการประชาชนให้สอดคล้องกับข้อกำหนดสถานการณ์ตอนนี้นะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ข้อแรกนะคะ งดให้บริการด้านใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ และใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ ณ สำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ ทุกกรณีจนกว่าจะมีการประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือมีประกาศเป็นอย่างอื่น ทีนี้เรามาดูในส่วนของเอกสารกันบ้างนะคะ เอกสารประกอบคำขอรับหรือขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถและผู้ประจำรถ เช่น ใบรับรองแพทย์ หนังสือรับรองการผ่านการอบรมและทดสอบ คำขอที่ดำเนินการไม่แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วัน ผลผ่านการอบรมผ่าน e-Learning ที่สิ้นอายุตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อนุโลมให้ใช้เป็นเอกสารประกอบการดำเนินการได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนเรื่องใบขับขี่และใบอนุญาตผู้เป็นประจำรถที่หมดอายุไปแล้ว สามารถใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ลำดับต่อมานะคะ งดให้บริการด้านทะเบียนรถสำหรับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ณสำนักงานขนส่ง ยี่สิบเก้า จังหวัด เช่น การโอนรถ แจ้งย้ายรถ การเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญ หรือยกเลิกใช้รถ ขยายเวลาให้มาดำเนินการได้อีก สิบห้า วันทำการ นับตั้งแต่วันสิ้นสุดระยะเวลาตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือมีประกาศเป็นอย่างอื่น ส่วนจังหวัดอื่นนะคะ สามารถให้บริการได้ทุกช่องทางตามปกติ ยึดตามประกาศจังหวัดเป็นสำคัญ ข้อ สาม นะคะ บริการชำระภาษีรถประจำปี สำหรับสำนักงานขนส่ง ยี่สิบเก้า จังหวัด สามารถเปิดให้บริการเฉพาะต่อภาษีแบบ drive thru ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณสำนักงานขนส่งจังหวัด หรือชำระภาษีรถประจำปีผ่านช่องทางออนไลน์เว็บไซต์กรมขนส่งทางบกก็ได้ค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นสามารถให้บริการได้ทุกช่องทางตามปกติยึดตามประกาศจังหวัดเป็นสำคัญ ข้อต่อมานะคะ รถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกเช่น รถตู้โดยสาร รถบรรทุก ให้มาดำเนินการด้านทะเบียนและภาษีรถได้ตามเวลาที่กำหนดค่ะ ข้อ ห้า นะคะ ไม่มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ด้านทะเบียนรถและภาษีรถ และด้านใบขับขี่ที่ห้างสรรพสินค้า หรือแหล่งชุมชน หรือศูนย์บริการร่วมใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ส่วนจังหวัดอื่นนะคะ สามารถให้บริการได้ทุกช่องทางตามปกติ ยึดตามประกาศจังหวัดเป็นสำคัญ จบไปแล้วนะคะกับข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ขออนุญาตฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ